วันนี้ก็อยู่กับช่อง BAS SO N ก็เหมือนเดิมเลยครับ หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยทุกคนเหมือนเดิมเลยนะวันนี้ผมก็จะมาแคสเกมเดิมให้ท่านทุกคนดูเลยนะครับ ที่ผม EP ที่แล้วผมเล่น โหมดที่ผมชอบใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมจะมาลงแรงให้ท่านทุกคนดูนะผมไม่เคยเล่นเลยนะทุกคนมาดู ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ เนี่ยเล่นแรงก็จะประมาณนี้เลยครับ มันจะคล้ายๆ ROV หน่อยนะทุกคน มันจะสุ่มด่านนะทุกคน ให้เพื่อนเลือกเลยครับทุกคน นี่นะครับมันก็จะสุ่มนะครับว่าได้ด่านไหนนะครับทุกคน โอเคได้ด่าน สนามซ้อมนะทุกคน ผมก็เพิ่งลงแรงครั้งแรกนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะ
Okay, move out.
แล้วก็ยิงคนเหมือนเดิมเลยนะครับ ระเบิดระเบิด
Fire in the hole! Fire in the hole!
ยิงเลยเพื่อน ตอนนี้ผมก็ยิงอยู่นะ เออ ตอนนี้สกอร์เรานำนะ โอ้โหผมแตกทุกคน สกอร์เรานำผมไม่กลัวนะครับ เพื่อนปาระเบิดไป
Fire in the hole!
โอ้โหเลือดผมเหลือน้อย เติมเลือดก่อนนะทุกคน เวลาเติมเลือดก็เป็น แบบนี้เลยนะทุกคน โอ้ยโอ้โหเข้ามาตอนไหนวะ ผมลืมดูวะทุกคน
Grenade!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหก็ยิงผมก็ตายอะ ตอนนี้สกอร์เรานำห่างมาก โอ้โหเขารู้อะ เกมมันเหมือนจบไวนะทุกคน ก็ชนะแล้วนะประมาณนี้ เพื่อนเล่นยังโหดเลยนะทุกคนก็จบไวนะ จบไวมากครับทุกคน จะเกมจบไว้เพื่อนเล่นเก่งนะทุกคน เราเล่นเสร็จปุ๊บเลเวลก็เราก็จะขึ้นนะครับทุกคน นี่พอเล่นเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกทุกคน มัน เป็นอย่างไรนะ ผมเล่นโหมดแรงไม่เป็นนะทุกคน เดี๋ยว ผมพาไปดู กันครับว่ามีกี่โหมดนะ ผมจากโหมดนี้ก่อน มีทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7โหมดนะครับสำหรับธรรมดา อันนี้ก็ มีแค่3โหมดนะ อันนี้มีโหมดเดียวนะซึ่งโหมดก็ต้องไป พี่ที่นั่นนะผมเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะทุกคน ก็ไปดูกันได้เลยนะ นี่ทุกคนผมว่าจะลองเล่นโหมดนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองเล่นนะ อันนี้ก็เป็นสถาบันวิจัย พาสเวิร์ด อันนี้ก็เป็นด่านคล้ายๆแบบดับเพลิงนะทุกคน อันนี้ก็เหยี่ยวสังหารหิมะผมก็ชอบเล่นอยู่นะทุกคน อ่ะ ต่อไปไปดูโหมดอาณาเขตก็จะมีโหมดมอมมี่ ให้เราเลือกด่านนะ ว่าจะเล่นด่านไหนก็เลือกได้เลย หรือจะสุ่มแผนที่ก็ได้นะทุกคน โอเคประมาณนี้เลย อันนี้ก็ ผมยังไม่ได้โหลดครับโหลดไปเลย โหมดมีโหมดไก่โหมดยิงหุ่นยนต์แล้วก็โหมดปาระเบิด แล้วก็โหมดไก่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ